ตัวนี้นะมันเอามาอยู่แคมทะเลกันตอนนี้บรรยากาศคนพะวนี้นกแต่ว่ามีมีคนลงเะื่อนนี่งาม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 ,มกกางามบรรยากาศงามดายกม,มีหลายคนมันก็จะเริ่มลง,งกันแต่ว่าจ๊น้อย จะเอาน้องๆมาทะเลเป็นดินได้บอกจะว่าจะมีคนลงหุกเขาลงได้เออเบิ่องนี้เจ้าเล็กน้อยมาตอนนี้ก็ท่าอยู่นี่นะประสีเอาเล็กน้อยมาเขาซีโอเคบ่ลี่ยนเลยเนาะอาก พอดีฝนหักตกเศร้านี่สภาพมันก็จะเป็นอันนี้สีแดงๆดหน่อยนึ่งนะแต่ว่ามันก็จะเปบุคอกับอันนาตัวที่ว่ามันโมฝ่ฝนหักตกแอนเนี่ยถ้าว่าฝนตกแค่นี่ก็ยะฝน,นหกกักตกเศร้านี่ตอนนี้นี่เลยเนาะนี่แหละงามอยู่เนาะทะเลงามอยู่มันก็จะเป็นแบบอ่า คนก็มาเที่ยวหลายเยอะก็ถือว่าคักเยอะนีะ่เนาะบรรยากาศอ่าโอเคไม่ต้องเอาไปนําเอาน้องๆอ,อีกก่อนไปนำมาน้องๆให้เขามาเล่นน้ําทะเลนํากันว่าสเปนอะไรหลังจากเล่นน้ําทะเลแล้วก็่าจะให้ก,กัจจอยุด ก็โอเคทำงานดีดีลื่นก็เอาเด็กน้อยก่อ็สักแล้วเอาด็กน้อยมาลงน้ำทะเลก่อนว่าเขาสิม,มักว่รือว่าสิเป็นอะไรนี่เลยนะงามหลายงามหลายตอนนี้บังได้บังได้บังเด้บังเด้เดเดออา น้องๆตอนนี้แกอยากจะไปใกล้เราจะไปใกล้เราวตัแมนบ่ค่อยแมนมิกซ์เจ้าโอเอ๋เดี๋ยวเบิ่งรถเด้อไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเกือบกระโดดใส่เบิ่งรถแต่แม่ไปขับไปข้ามาข้ามาข้ามาลูกข้ามาตอนนี้พาน้องๆเย็บเลยเย็บไปเลยพาน้องๆลงทะเลกันเกือบจะเกือบไปทะเล โอ้ยบุทา้าเอามาก็ได้ลูกแหนน้องๆจ,จะได้ไปลงทะเลกันนี่บึ้งบรรยากาศบรรยากาศ,กาศโดยรวมจเป็นอังไรนี่เลยเนาะเลยเนาะบรรยากาศตอนนี้เอาเมาทะเล เอาก็ต้องได้ลงทะเลโอ้โหสเปนจังใดเนาะนี่เนาะบรรยากาศคักอยู่ oh, ค่อยคำยามแรงตอนนี้เ uh, <Okay. S 1> นี่ยนี่เนาะไปแล้วมันจะแซบน,นู้นนูแซบแต่ต่อทำอิทต้องได้เอาขี้ทรายทูต่อใ้อะไรเราอ่ะเออจะต้องมองที้ทรายทูปนี่อันนี้ <Okay. S 2> น้องมองบ่ <laughs> นี่ลงมาเลยเพราะมันมันจะมันจะแทบจต,ต่อทางมิตนั่นแหละโดนไปมันก็จะระแซบอย,อย่าลงไปเลิอกอย่าลงไปเลิกเยอะอย,อย่าลงไปเลิกหลายอ่าแล้วเราจะดูทีนเออเนี่ยองบรรยากาศสดๆเลยอย,อย่าลงเลิอกหลายเด้อ น้องๆก็มีความสุขดีอ้ออยจะคืนกันแล้วกัน <c oughs> นีน่น้องๆครับอย่าลงไปเลิกอย่าลงไปเลิกหลยคืนมามาริสาอย่าลงเลิก <c oughs> บอกแล้วอย่าลงเลิก <c oughs> เอาเจ้าตปินหลังแ่บจัดเลยคบ่ม้กแล้วจะปิ้นหลังแท้มันเป็นคืนมานี่เนะนี้เนี้เนอะมา่รบังราคืนลูกใหญ่นี่คืนใหญ่มันฮ่ามนิกจะน้ามันนักเสาร์ลูกลงมาล้วจะน่ามันนักเสา ตอน้นมันเสาเข็มลงมาเป็นลูกลงมาบอลลี่ระวังระวงังคืนใหญ่แทนนี่เลยนะครับท้องระวังระวังกันโอ้ยอันเนี้ยเดินอย่าลงเลิอกอย่าลงเลิกลูก อย่าลงเลิกอ่านี่ยก็เป็นเหมันจะอย่าลงเลิกไมก่มีเดี๋ยวนั่นนั่นน่บอย่าลงเลิกเดะอย่าลงเลิกอย่าลงเลิกโอ้ยอย่าลงเลิกเฮ้ยมิกมิกเจ้าข้ามทางบ้างได้บ่ไปบ่ไป เออให้ไปนะแม่เอาไปนะแม่ติ่มเด้อข้ามทางนะแม่ติ่มเด้ออย่าไปข้ามู้เดียวเดว้ผมเคยข้ามทางกับเพื่อนอะ